Prenez la première à gauche.
ทีนี้จะพาเข้ามาชมเมือง เมืองอะไรนะสเปนก็มอง
Brésard.
เมืองไคซาประเทศฝรั่งเศสนะคะทุกคน เราก็มาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็ 400 เมตร จะห่างจาก เยอรมันนะคะ ก็จะเป็น ทางด่วนมีรถข้างหน้านะเดี๋ยวพี่นีจะดับก่อน เมืองนี้เขาก็จะกั้นเนอะ
Par contre, je sais pas où c'est.
อันนี้พี่นีก็นั่งรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดินนะคะที่ จอดรถแล้วก็เดิน
Le nom, c'est en travaux.
เมืองนี้เขาก็กำลัง
À 180 mètres, tournez à droite.
ซ่อมแซมกันเยอะเลยนะคะทุก คน
Ensuite, vous arrivez à destination.
อันนี้เราก็ได้ข้อมูลมาใหม่นะคะทุกคน คือทำไมถึงมีเรือลำนี้นะคะทุกคน เพราะว่า ตรง นี้นะคะ ก็เขาก็จะเอาน้ำนะคะน้ำสูง สูงมากนะคะทุกคน คือถ้าเกิดว่า ทหารจะบุกเข้ามาก็ต้องมีเรือนะคะทุกคน เรือก็ไม่สามารถที่จะเข้าผ่าน กำแพงด่านมาได้เนาะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเขื่อนน้ำนะคะไม่ให้คนเข้ามาได้นะคะทุกคนกำแพงเก่าก็ได้พังลงนะคะทุกคนก็จะไม่มีก็จะมีเหลืออยู่นะคะเพราะว่า กำแพงนี่ก็แน่นหนามากนะคะทุกคน ฟางนะกำแพงรอบเมือง นะคะ ที่ ปกป้องหมู่บ้านนะ ไม่ให้ ทหาร บุกเข้ามา ทำร้ายประชากรได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกำแพงด้านนอก1นะคะ2 3นะคะกำแพงนะคะทุกคนเราก็จะมอง เห็นได้ ชัดมากนะคะทุกคนกำแพงสูงมากนะแต่ว่าได้พังทลายมาบ้างนะคะทุกคน เพราะว่า แถวนี้ก็จะเป็นน้ำหมดนะคะเขาจะปล่อยน้ำมานะเพื่อไม่ให้ ทหารฝ่ายตรงข้าม บุกเข้ามา ในเมืองได้นะคะ ก็ถ้าจะเข้าก็คงจะต้องเก่งมากนะคะทุกคนดำน้ำแล้วก็จะตะปีนขึ้นยังไงนะคะทุกคนคือไม่สามารถที่จะมีที่จะปีนขึ้นได้นะคะทุกคน เราก็ยังเห็น รั้วนะคะ รั้วที่เพิ่งจะมากั้นหรืออะไรนะคะแต่ว่า หรือกั้นเก่านะคะกำแพงนะคะ กำแพงก็จะมีหลายด้านมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพา เดินชมรอบๆเลยนะคะทุกคน มาชม ปราสาท แต่เราก็อดไม่ได้นะ มาเจอตำลึงฝรั่งเนาะ นี่ก็จะเก็บไปนะคะทุกคน อันนี้เรา ก็จะประตูทางเข้าอีก ด้านนึงนะทุกคน แต่เราจะไปดู ว่าเป็นประตูที่เท่าไหร่นะคะทุกคนติดถนน เขาปล่อยน้ำไปจากทางนี้นะคะทุกคน ปล่อยน้ำไปจากทางนี้ ก็จะมีภาพจระเข้นะคะทุกคน คิดว่าเขาปล่อย น้ำเข้านะคะ จาก ทางด้านนี้เนาะ อนุสาวรีย์นะคะทุกคน1870 ถึง 71นะคะทุกคน ก็จะเป็นเมืองนะ หมู่บ้านนะคะทุกคน โอ้โห ก็ยังฟ้างมากเนาะ ว้าว อันนี้ก็จะเป็น แผนที่ของ หมู่บ้านนี้นะคะทุกคน สงครามก็จะเกิด บ่อยๆนะคะทุกคน สงครามก็จะเกิด บ่อยมากนะคะที่ประเทศฝรั่งเศส อันนี้ก็จะเป็นเมืองขึ้นของ คุซีรัสเซียนะคะทุกคน แต่รัสเซียก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงได้นะคะ แต่ว่าขึ้นเป็น เมืองรัสเซียไปแล้วนะคะทุกคน ก็นี่นะคะ พี่ณีก็รู้ประวัติไม่ค่อยดีก็ฟังป๋าเหล่เล่ามาเนาะ แต่ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน อันนี้ก็ถนนหนทาง บ้านก็บำรุง ซ่อมแซมนะคะรถก็จะวิ่งไปวิ่งมานะคะทุกคน ว้าว โอเค
Tu veux boire une bière quand même ou?
Oui, Coca เบียร์
J'ai vu un où il y avait de la bière.
ตอนนี้ก็ปรับถนนหนทางนะคะ บ้านช่อง อันยกใหญ่เลยนะคะทุกคน <laughs> รถ เราก็เดินไปเดินมารอบบริเวณก็แวะทานอาหารนะคะ เราก็เจอร้านอาหารซัปปาติก ร้านอาหารพี่ณีก็ดึงผักมาด้วยนะคะทุกคน ปลาโซโม มันฝรั่ง เมนู 14.50 ยูโรนะคะทุกคน พี่ณีก็จะขอทานข้าวแล้วก็จะขอจบคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบใจวิดีโอที่พี่ณีถ่ายทำมานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ